วันนี้จะเหนื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่า
แต่เช้
เดินไกลเหลือเกิน
แบกเป้
โอ้
สะพายกระเป๋า
ลากเส้นเล็กๆเนี่ย
ออกแว้นไป
เพื่อไม่เป็นการประมาทเพื่อความปลอดภัย
ตามเส้นทางบ้านเ
เหนื่อยๆวันนี้พี่น้อง
เที่ยวสอหา
ไม่ใช่เหนื่อยมัน
ใกล้ไกล
เหนื่อยๆมัน
ไม่เคยหวั่นเกรง จุดที่เล็งเอาไว้เมื่อหลายป
สวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่านเป็นประจำเช่นเคยนะครับกับเขียว Korat Bonsai Farm มาหาตะโกเหมือนเดิมพี่น้อง ช่วงนี้เบลอๆมาแล้วมาถึงนาลืมโทรศัพท์วิ่งกลับไปเอาโทรศัพท์อีก <laughs> เล่าให้ฟังเฉยๆ คือช่วงนี้เบลอมากเลย วันนี้มาแบบพึ่งดวงล้วนๆเลยพี่น้องเพราะว่าตะโกที่เคยตาแต่งไว้หาไว้นะขุดหมดแล้ว นี่วันนี้ก็ต้องมาเดินหากันแบบ หาจริงๆได้ทีนี้ คือต้องพึ่งดวงรุ่นเนาะ ต่อไปนี้ก็รุ่นกันวันต่อวัน คือจะหาโซนนี้ให้มันหมดก่อนแล้วก็ค่อยย้ายโซน เพราะว่าผมคิดว่ามันต้องมีลงเหลือมั่งแหละ แล้วที่สำคัญนะโซนที่จะไปขุดอะมอไซค์มันรถยนต์มันเข้าไม่ได้ มัน ต้องใช้มอเตอร์ไซค์คราวนี้มอเตอร์ไซค์จะมาได้แค่เสาร์อาทิตย์ <laughs> เล่าให้ฟังเฉยๆ ไปหาตะโกกันพี่น้อง หลังการเดินหามาหลาย หัวคะนาแล้วพี่น้อง อ้าวถือว่าพักผ่อน <laughs> มันก็พอก้อมแก้มอยู่นะ ทรงมันก็พอได้แต่ว่ามันกิ่วจะว่าสวยมันก็ลีลามันได้อะแต่ว่ามันบอกไม่ถูกเดี๋ยวมาดูแล้วกันเนาะ เนี่ย คือนี่นะรากฝอยมันจะอยู่กันนะ นี่ มีรากฝอยอยู่หลายเส้นอยู่เหมือนกัน รากมันจะดูน้อยแต่เนี่ยที่แอบหัวคะนาที่คุยมัน เห็นความเก่ามันซากไงคิดว่าจะมีรากอยู่ช่วงนี้มันไม่มี มันมาเป็นต้นร่วมเดียวกันก็ต้นนี่ ถ้าเอามันก็จะต้องเป็นไม้บัณฑิตแบบสำหรับคนที่ไม่ค่อยเคร่งครัดเรื่องว่าไม้บวมไม้อะไรนะ ก็ต้องเอากิ่งนี้ออกคือเอานี่ไปลีลาไปเลยแล้วกันถามว่าเอานี่ได้ไหมนี่ถ้าจะไม่อยากให้ไม้มันดูบวมเอาจากนี่ ขึ้นมานี่ประมาณนี้แล้วตัดเลี่ยงเขียงใหม่ นี่ คือเขียงแล้วรอแตกกิ่งใหม่ มันก็จะได้ ไม้ที่ไม่บวมแต่มันก็จะดูตรงๆไม่สวย แต่อันนี้จะดูบวมนะ แต่มันก็จะ มีกิ่งก้านแล้วก็มีทรง เดี๋ยวลองตัดขึ้นคุดขึ้นไปดูถือว่าพัก เพราะว่าเดินไกลแล้วรอบนี่ เพราะว่าอย่างที่บอกต้นคลิปวันนี้มาแบบ ไม่มีจุดหมายคือ เดินแบบรุ่นหาเพราะว่า ไอ้ไม้ที่แต่งไว้อะมันหมดแล้ว มันก็ไม่ถึงกับหมดหรอกแต่ว่าเขายังไม่เก็บถั่วเก็บอะไรเงี้ย มันก็ต้องรอเดี๋ยวดูทางเขตนี้อีกสัก วันสองวันก่อนถ้าหมดจริงๆก็ต้องย้ายแหล่ง ย้ายที่ไปป่าอื่นไปนาอื่น ตรงนี้หากินมาตั้ง 30-40 ตอเนาะประมาณนี้แหละ ก็ถือว่าคุ้มอยู่ ดูตอนนี้กันพี่น้อง เนี่ย ตัดตามที่บอกคร่าวๆเมื่อกี้นี้นะ เนี่ยอันนี้ผมเพื่อไว้ก่อนใจจริงว่าจะตัดชิดเลยเพราะว่าผมต้องการเอา นี่มาเนี่ยขึ้นมาเนี่ย เป็นไม้ลีลาบัณฑิตแล้วกัน แต่ว่ามันจะเป็น ช่วงต้นอ่ะมันจะน้อยกว่านี้อันนี้มันบวม แต่มันก็โค้งสวย ทรงก็จะประมาณนี้แหละ เดี๋ยวเอาขึ้นจากดินมาดูกัน สภาพดินยังเปียกๆเหนียวๆอยู่พี่น้อง ดินแบบนี้จะว่าขุดง่ายก็ง่ายนะคือมันไม่แข็งมือ <laughs> มันไม่ปึ้งปึ้งปึ้งเหมือนดินแห้ง แต่ว่า มันก็เสี่ยงที่ตุ้มแตกง่ายเหมือนกัน คือเวลาเสียมเราขุดไปนะมันชอบติดเสียมมันไง ต่อยเราทำปริมณฑลมันได้นะ มันก็ต้อง มันจะคอยจะติดเสียมนะ เนี่ยมันจะติดมาเป็นก้อนๆดึงเครือกันขึ้นมา ต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษ รากก็โอเคอยู่นะหลายเส้นอยู่ อ่ะขุดกันต่อ ดินอ่อนดินเหนียวก็กลายเป็นไม้ขุดยากไปได้เด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ต้องค่อยๆมากๆเลย ต้องค่อยๆปาดค่อยๆ เสียม จืบจืบ <laughs> เหลือฝั่งนี้เลยเนี่ยคือขุดแรงอย่างที่บอกอ่ะ มันติดเสียมไง ติดเสียมแล้วมัน ต้องถนอม โอเคขาดแล้ว ตุ้มเชิงสะเทือนราวหน่อยนึง ตอนซับลากเส้นเนี่ย มันมีเส้นใหญ่แอบตรงนี้อยู่เส้นหนึ่ง <laughs> ซึ่งไม่รู้ว่ามี ตอนค้นตอนเอากรรไกรแทงหาก็ไม่เจอนะพอจะงัดขึ้นน่ะ ดึงปุ๊บเชิงตึงพอเสียมซับปัด อันนี้ลาวสะเทือนเลย เนี่ย เอาขึ้นมาดูข้างบนกัน วันนี้จะเหนื่อยเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าเดินไกลเหลือเกิน ไม่ได้เหนื่อยคุดเหนื่อยเดินวันนี้ ตุ้มเชิง เล่าๆต้องค่อยๆประคองเอาขึ้นมา อย่างติดอีก ที่อย่างนี้ มากสิเนาะตอนค้นหาแล้วไม่เจอเลยลาก ถ้ามันได้แค่นี้นะโอเคเลยตัวเนี้ย ตอนค้นหาไม่เจอลากเลย อึ๊บ อันไหนล่ะทิศอันไหนที่นี่ โอ้ ลากเส้นเล็กๆเนี่ยที่จะทำให้ไม้แตก เล็กนิดเดียวยังฝอยๆเลย นี่ ไอชึบไอชึบอย่าแตกนะ อย่าแตกนะไม่แตก ได้ขึ้นมาแล้วพี่น้องนี่ทรงที่ผมจินตนาการ ที่ขุด เดี๋ยวมานั่งดูกัน ลาวๆสะเทือนนิดนึงแต่ไม่แตก เพื่อไม่เป็นการประมาทเพื่อความปลอดภัย มัดไว้ก่อน มันติดเสียมไง มันก็จะเล่าๆเดี๋ยวเรามัดก่อน ก็ไม่ถึงก็แตกพลุแต่เล่า มันเป็นดินเหนียวอย่างที่บอก ยัดไว้ เดี๋ยวให้ตัดตุ้มคือ เวลาเอามาโชว์มาดูอย่างเงี้ยผมก็ชอบอยากให้พี่น้องได้เห็นไง ชอบยกอวดยกโชว์ ก็มันก็จะ มีโอกาส ดินรุดตุ้มแตกได้ อันนี้ก็มัดพอ ตึงๆมือไม่ต้องมัดแรงมากเพราะว่า อย่างที่เคยบอกไว้อะดินเหนียวมัน ถ้ามัดแรงมากมันจะยิ่งบีบยิ่งทำให้ดินแตก เดี๋ยวตาดดินด้วย ลดน้ำหนัก มันจะ ได้ไม่หนักมาก เห็นไหม มันเป็นดินเหนียวอ่ะ ผมขึ้นชนาเข้าไป เนี่ยติดมีด เสียเหมือนกัน ดินเหนียวก็ จะว่าไป มันคุดง่ายคุดนุ่มนะ จริงๆรอดินเซฟก็ได้แต่ผมว่าผมจะย้ายที่คุดแล้วไง ก็เลยเก็บไปก่อน เดี๋ยวพอย้ายเล่งไปแล้วจะมานึกหาได้ต้นเดียวมันจะไม่คุ้มค่ามา นี่ เพื่อความปลอดภัย นี่มาดูกัน ฟึบ เหนื่อยๆวันนี้พี่น้อง ไม่ใช่เหนื่อยมันเหนื่อยๆมันเบลอเบลอ มันเบลออย่างยังไงล่ะมันคิดอะไรหลายอย่างนะช่วงเนี้ยคือ ทั้งเฟซทั้งไลน์ทั้งอะไรทักมาด้วยทั้ง ก็ชวนไปนู่นไปนี่ไปก็อยากไปเที่ยวด้วยอะไรก็ห่วงโคตรไม้ด้วยนะเดี๋ยวเขาจะ ไถนามันจะลงไม่ได้นี่ทรงที่ผมคิดนะพี่น้องมาดูกันเล่าเรื่องอื่นเนี่ยชอบเลย เนี่ยต้องอย่างที่ผมบอกอะต้องเอาตรงนี้ออก อันนี้สำหรับคนที่ไม่ซีเรียสเรื่อง อันนี้เล็ก โคนเล็กตรงนี้ใหญ่บวมนะพี่น้องเดี๋ยวทรงมันได้นะ เดี๋ยวมาลองดูว่าผมตัดก่อน มันจะได้เห็นกันชัดๆ นี่ อันนี้ก็ดูเกิน ขออนุญาต เลื่อยลืมเอาเลื่อยพับมา เลยใช้แต่เลื่อยนี่เลย นี่ มาที่นี่ มาดูทรงที่แท้ทรูของมัน ที่แท้จริงของมัน ที่คิดเอาไว้ เก็บไอ้พวกเศษออกก่อน อันนี้ไม่สวย ที่จริงต้องไปใช้ครีมอยู่บ้าน อันนี้อยากให้พี่น้องเห็น แล้วบอกพี่น้องก่อนเด้อ หลายท่านไม่เข้าใจเนาะ บางทีที่ผมคุดอย่างที่ผมเคยบอกอะเวลาคุดอยู่กับอะไรก็นามันจะเหนื่อยๆผมจะไม่ค่อยตัดแต่งทรงไปเท่าไหร่ ผมก็จะเอาไปแบบในคลิปคราวนี้หลายท่านทักมาไม่บางทีไปถึงบ้านแล้วผมก็จะเกิดไอเดียจินตนาการ ในทรงของผมนะบางทีก็ไปตัด เหลือแต่ตอเลยก็มี คือไปพิจารณาดูแล้วมันไม่โอเคไง ผมก็ไปตัด ดังนั้นหลายๆต้นเลยแหละ อาจจะไม่อยู่ในทรงเดิมแต่พี่น้องเด้อ คือดูในคลิป YouTube ปุ๊บเราทักมาแล้วอ้าว ผมตัดแต่งแล้วบางทีผมก็ เกิดความอย่างที่บอกอะ ไปถึงบ้านแล้วมันหายเนี่ยผมก็คิดทรงอะไรได้ที่อาจจะดีกว่าเดิมหรืออาจจะแย่กว่าเดิมนะ <laughs> สวยเราไม่สวยเขาอะสวยเราไม่เท่ากันนะเอามาดูนี่ นี่นะ มันก็จะเห็นแผล นี่จะเล่นอย่างนี้ปลูกอย่างนี้ก็ได้นี่ทรงเดิมมัน นี่ ทรงเดิมมันก็โอเคนะมีกิ่งหลังด้วยนี่ นี่เป็นกิ่งหลัง นี่ มีกิ่งนี่เห็นไหม กิ่งเขาเรียกอะไรกิ่งหนึ่งกิ่งหลัง อันนี้ก็มารอแตกยอดแตกเป็นกิ่งสามกิ่งอะไรก็ว่ากันไป นี่ ถ้าจะปลูกทรงเดิมมันนะนี่ทรงเดิมมัน ดูอย่างงี้ไม่ค่อยบวมนะเกียร์เนาะเอ้ยบวมเหมือนกันเว้ย <laughs> แต่มันงับไม่ได้เลยแหละพี่น้องตรงเนี้ยถ้างับแล้วมันยิ่งขี้เหร่ปล่อยมันเป็นธรรมชาติไป รากก็นี่เราจะหาว่าไม่มีรากนะ รากฝอยไอ้รากแขนง 1 2 3 4 5 6 7 เซนนี่7 เซนราก เพิ่มความมั่นใจให้ผู้บริโภค <laughs> นี่ด้านหลังนะพี่น้อง นี่ เล่นทรงนี้ ปลูกทรงนี้มันไม่โอเคนะผมว่าในความคิดผมอะ มันดูตรงแล้วมันก็มาฮักถ้าอย่างเงี้ยมันจะดูโค้ง ดูโค้งช่วยได้เยอะเลยนี่ เนี่ย ปลูกทรงเนี้ยโอเคอยู่นะ เนี่ย ทรงเดิมมันอะ มันดูโค้งไง ถ้าอย่างนี้ผมว่ามันดูตรงแล้วทื่อเลย คือลำต้นมันอะตรงขึ้นมา แล้วมาฮักชุบ <laughs> ก็แล้วแต่คนชอบนะซื้อไปปลูกแล้วก็แล้วแต่ ไม่จะมีคนซื้อไหม <laughs> เอาปาดหนาดินนิดนึงก่อนเก็บรายละเอียดอันนี้เอามือคุยเลย นี่ คือต้นนี้โชว์มากไม่ได้อย่างที่บอกมันเป็นดินเหนียวกลัวตุ้มแตก ยิ่งหาได้ยากเลยช่วงนี้ ก็เล่นเอาไปสัก30-40ต้นเลยพี่เนาะ ก็เหลือตามเก็บเลยทีนี้ตามเก็บไปพวกหลงหูหลงตา แต่ถามว่าปีหน้ามีไหมมันก็มีเยอะกับพี่น้องเพราะว่าผมก็ตัดแต่งไอ้หมูที่ใช้ไม่ได้ทิ้งไว้เรื่อยๆเรื่อยๆเดี๋ยวปีนึงมันก็ใช้ได้จนได้อยู่แล้วจนได้แหละ <laughs> ลิ้นหลัวแล้ว เครื่องเริ่มมาแล้ว เนี่ยมันได้ทรงแล้วไง มีกำลังแรงใจขึ้นมาแล้ว นี่ แต่แนวแต่แนว สวยเก่าคลาสสิก ไปอ่านทรงไม้กันเด้อ สำหรับสายขุดไม้คนเก่าก็ ลองจินตนาการช่วยผมด้วยแล้วกัน แต่ว่าถ้าจะบอกว่าอย่าตัดกิ่งนู้นอย่าตัดกิ่งนี้บางทีก็ไม่ทันเด้อพี่น้องเด้อ ครูบาอาจารย์ <laughs> เอาละต้นนี้ก็ได้สำนี้แหละพี่น้องอวดแล้วอวดอีกนี่ต้นแรกของวัน หลังจากเดินมาตั้งหลายหัวคะนาเลยคือผมเดินทุกหัวคะนาไงก้มๆเงยๆ เอาละไปแล้วพี่น้องไปหาต้นต่อไปคลิปต่อไปนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามช่องเล็กๆส่วนเล็กๆแห่งนี้ต่อไปนะครับกับเขียว Korat Bonsai Farm KBF ไปแล้วครับสวัสดีครับผม อย่างนี้ก็ดีนะอย่างนี้ก็เอา ได้สักวันละ10ต้นนี่ก็โอเคเลยเนาะ